เป็นอย่างเยก
ไข่มดแดง
<laughs> ได้ยังไม่อีกเลยนี่
อาหารชั้นสูง
แต่ละมือแต่ละเว้นนี่บ่ได้พักเลยติเมนูเนี่ย
อาหารชั้นสูง
อ้อ <laughs> ถืออ่างมาได้ไกลพุ่น <laughs> เงือดหลาย
ที่เดิมเราที่เดิมเรา
มื้อนี้จะเป็นเมนู
ก้อย ก้อยหรือยำดีวะ
ยำไข่มดแดง
ยำไข่มดแดงดีกว่าเนาะ คือกินก้อยแล้วไป
โอเค ยำเดี๋ยวยำ
ใส่ผักหลายๆเด้อ
แต่ก่อนว่าพริกครับ
เมนูชั้นสูงมัน
พริกป่นก่อนนิดหน่อยไม่ต้องเผ็ดมาก
พอ
ยัง
ติ
ขั้นเผ็ดนี่โทษปลาฮัมเด้อพริกปลาฮัมเด้อเนี่ย
เออ ช่วยลดเยอะ
นิดหน่อยพอ
ๆ อีกแล้ววะ
ต้องสอง
ใส่หลายแซ่บหลายตัว
เออ น้ำตาลตอนนี้ไฟฟ้าผงชูรสเป็นบ้าบ่
ข้าวคั่วไปหนึ่ง
ข้าวคั่วต้องเป็น ข้าวจากทุ่งกุลา
พอไปเสร็จมา ลานิดหน่อย
หามดแดงมาใส่บัดก้อยไข่มด ก้อยใส่มดแดง
ปลานิดหน่อย
พอ
มะนาว
มะนาวลงไป มะนาวไรเม็ดด้วยนี่
เมื่อเอาออกแล้วบ่
เม็ดอยู่พีเบิด
<laughs>
แต่ว่าอยู่ในนิ้ว สองสามพอแล้ว
โอเค
เดี๋ยวไม่เปรี้ยวค่อยตื่มอีก ต่อไปพริกซอย เราจะ
วันนี้ก็
ให้เข้าก่อน
มนุษย์ครับ
ให้เข้ากันสักหน่อยก่อน
โอ้
น่ากินจังเลย
น่ากินจังเลยอ่ะ
เออไปเลย
ได้แล้ว ฟังกินแล้วไม่ต้องห่วง ผักแพรวใส่ปลาปะ
ไปดูบ้านยายแอล
ใช่ไหม
ไปดูบ้านยายแอลหาจิ้งจกดู
อืม
หาจิ้งจกดู
พอป่ะ
ไม่ดี
เฮ็ดเล่นๆนี่นี่
ก็จะเล่นเนี่ย
ไม่อย่าง
อะไรวะ
มันสิพอดีทุกอย่างมาได้เลยเลย
เอามันก็แซ่บเนาะตัว
ไหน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 
แบบได้ดี
อีหลีเด้อแซ่บอีหลีเด้อ โอ้ถ่ายเอาตอนแรกพี่ดอกเนาะ ปกหน้าปกอะ
สาระแหน่ก่อนเดี๋ยว
เออ
สะระแหน่ปากยังไง
ต้องเอาพริกซอยมาให้เดี๋ยวได้ใบไส้มาให้
อันนี้เมนูเดียวกันป่ะนี่
ใช่
มีอีกบ่
เดือนหนึ่งไก่
ฮะ
หนึ่งไก่กำลังหนึ่งบ้านสุก
โอเค เออเดี๋ยวถ่ายเอารูปหน้าปก
ไปจ้า
เดี๋ยวมาหา
ยังไง ที่หนึ่งหรือที่สอง ไม่
เปรี้ยวปะ
ขึ้นหูเลย
ขึ้นหู
เผ็ดบ่เลย
พอแล้ว
ก็เอาผักมาห่อบ่า
นี่นะ
สลัดบ่
อืม
กินหอมอย่างโอ้อันนั้นผักอันนั้นตะบี
กินเมียงก็น่ะ
ใส่เบิ่งดูออเดอร์ป่ะ ของแท้อยู่ใดก็
ของแท้กำลังทำอยู่ งำ ป๋า จะได้
บ่มีแนวคือ
บ่มีแนวคือ มาแล้ว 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 ลุง มาชิม ลุงเอาไหม
เข้ากันได้กัน
ชิมเลย
โอ้ ชิมแม่
ไข่มดแดง
อาหารชั้นสูงเลยลุง
เออ แม่หมอเขา
อันของหวานกับบักตาลเด้
บอกเบิ่ง
สูง
บอกเบิ่งอุ่นเขาอยู่
กระทาปะ เฮ็ดเล่นๆ เด้นี่ บ่ได้เอาจริงเด้นี่
พวกลกปิกเด็ก
เออ เฮ็ดพวกลกพวกเด็ก ปานก้อยเนื้อมาขึ้น
ดับข้าวเข้าไป
มาอีกแล้ว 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 มาอีกแล้ว
หนึ่งไก่อยู่เด้
นะ มีหนึ่งไก่บ่ ร่างอุ่นเขาอยู่ เขาจะไล่แล้ว
ไอ้นั่นไง
มามันเห็ดไล่เราได้บักอันนั้น
ให้แน่แต่อันบักอาดมาแล้วแม่นเขาตักให้ของ
สนิท
แม่น
หอมมันเอียงหอมญี่ปุ่นบ่ใหญ่
ๆ เอียงดีกว่า
อันนี้ใบผักกระโดนครับ ผักกระโดนใส่ ผักอีเลิศก็ผักนางเลิศอยู่ไหน
นางเลิศไม่มี
โอ้ย เขากินแก้มเอาซะเนาะ พอกัน
นี่ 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 ของอ้ายอยู่นี่
บ่
บ่มีแนวคือ
คำตาดอน คำตาดอน
เอาจังงั้น
มาแล้ว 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 มาแล้ว
อยู่กินต้มอึ่งกันเด้อเขาเมื่อ
หืม
ฝนตกไว้บัดนี้ไปได้กินต้มอึ่งไว้อยู่
ต้มอึ่งอยู่ไส
ฮะ กระบี่บ่
พอโลบ่ล่ะ
ไปโล 2 ขีดพุ่นเด้
บ่
โล 2 ขีดจักบาทแม่
100
ลดได้บ่
100 ถ้วนซะ
100 ถ้วนซะ 100 มันแพงเบิดเว้ย เอา 100 เดียวเนาะ
ผู้ใด